สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่แอนไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ครูพี่แอนอยู่กับคุณหมอ เป็นคุณหมอที่เป็นแพทย์อาสาด้วยนะคะ ดูแลในส่วนของ home isolation หรือว่าดูแลผู้ป่วยโควิดที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ พี่แอนเชื่อว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากๆ สาระเน้นๆ อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าทุกคนขาเชื่อไหมว่า คลิปนี้มีหลายข้อมูลมากๆนะที่พี่แอนไม่รู้มาก่อน มาฟังกันเลยค่ะว่าถ้าฉันติดโควิดต้องอยู่ที่บ้าน ฉันต้องดูแลตัวเองยังไง มีการช่วยเหลืออย่างไรบ้างจากทางคุณหมอและพยาบาลนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลย แต่ก่อนอื่นไปฟังคุณหมอแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
แพทย์หญิงศศิใหญ่สว่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจักษุแพทย์นะคะ แพทย์อาสา เอ่อ ที่ไปช่วยดูแลในเรื่องกลุ่มของ home isolation ที่พักที่บ้านสำหรับโครงการของ หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ
ขอเรียกว่าคุณหมอฝ้ายแล้วกันเนาะ คุณหมอฝ้ายนะคะ งั้นเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะพูดคุยในเรื่องของ step การดูแลตัวเองกันก่อนนะคะ อย่างใน step แรกเนี่ยสมมติว่ายังไม่เป็นโควิด เรามีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ ต้องป้องกันตัวเองเต็มที่ เพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ย อย่างที่ทราบมันก็สามารถติดได้ทางเดินหายใจหรือแม้แต่การสัมผัสนะคะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือหน้ากากอนามัย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ซี ดี ซี นะคะ ก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นนะคะ โดยที่ข้างในเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ เอ่อ หน้ากากที่เป็นหน้ากากทางการแพทย์ก็จะดีนะคะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็เป็นหน้ากากผ้าได้เพื่อปรับให้กระชับกับใบหน้านะคะก็จะแนะนำว่าให้ใส่หน้ากากสองชั้นจะป้องกันได้ดีที่สุดค่ะ
แบบนี้เลย
แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องสัมผัสอะไรบางอย่าง เช่นไปเข้าห้องน้ำจับลูกบิดประตูกดลิฟต์อะไรเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่เราสัมผัสเนี่ยต้องล้างแอลกอฮอล์เสมอค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีก๊อกน้ำมีสบู่ล้างมือเนี่ย ก็ต้องพยายามล้างมือให้บ่อยที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วก็รวมถึงถ้าสมมติว่า เอ่อ เลี่ยงได้นะคะ ควรจะเว้นระยะห่างจากคนอื่นประมาณ หก ฟุตถึงสองเมตรนะคะ
อือหือ
ถึงจะปลอดภัย ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ใกล้ๆกันมากๆ โดยเฉพาะในที่ที่อากาศปิด เช่นในลิฟต์หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ควรอยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่ง
โอเคนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากจะทราบอะค่ะว่าถ้าสมมติเราฉีดแอลกอฮอล์ที่มือแล้ว เราจำเป็นต้องล้างมืออีกไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วที่ดีที่สุดคือแนะนำล้างมือนะคะ แต่ว่าในบางที่ที่สมมุติว่าไม่สามารถล้างมือได้ไม่สะดวกเนี่ย ก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก็สามารถช่วยได้
ทีนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของการป้องกันตัวเองภายนอกแล้วค่ะ คุณหมออยากจะรู้ว่าเรามีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรได้บ้าง เพราะเท่าที่คุณแอนทราบ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าถูกต้องไหมต้องถามคุณหมอนะคะ เท่าที่ทราบก็คือถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เราสามารถที่จะ ต่อสู้กับโควิดได้
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหลักสากลทั่วไปว่าถ้าสุขภาพเราแข็งแรงนะคะเราก็มักจะไม่ค่อยจะป่วยเออหลายคนก็พยายามคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำไงดีให้ร่างกายแข็งแรงนะคะซึ่งมีหลักการมากมายเลยแต่ว่าหลักการที่เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นสากลแล้วก็ค่อนข้างดั้งเดิมก็ครูแอนน่าจะเคยได้ยินหลักการสี่อเขาใช้หลักการนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะก็คือสี่อมีอะไรบ้างก็คืออารมณ์อาหารออกกำลังกายอนามัยสิ่งแวดล้อมมาเริ่มอย่างแรกเลยอารมณ์นะคะอารมณ์เป็นไงก็คือเรื่องสุขภาพจิตสำคัญมากก็คือต้องพยายามดูแลเรื่องของสุขภาพจิตให้ดีมีสติทำสมาธิไม่เครียดอที่สองอะไรก็คืออาหารค่ะแน่นอนอาหารก็จะต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์วิตามินครบถ้วนสารอาหารครบถ้วนแล้วก็อที่สามก็คือการออกกำลังกายอันนี้หลายท่านจะทราบอยู่แล้วการออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงภูมิคุ้มกันดีขึ้นค่ะซึ่งการออกกำลังกายที่แนะนำเนี่ยก็คือเป็นการออกกำลังกายชนิดแอโรบิกอย่างน้อยวันละยี่สิบนาทีสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ
อืม อืม
สามถึงห้า ครั้งนะคะแล้วก็อสุดท้ายคืออนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็หมายถึงการได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทรวมถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะก็จะเป็นหลักสี่อที่จะช่วยให้เราสุขภาพแข็งแรง
สามถึงห้าครั้งอืม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องวัคซีนกันหน่อยค่ะคุณหมอคะ หลายๆคนที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็จะเจอปัญหาว่าโอ๊ยร่างกายป่วยเอยอะไรเอย หรือบางคนไม่กล้าไปฉีดด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวนะคะ อยากถามคุณหมอนิดนึงว่าก่อนที่จะไปฉีดกับหลังการฉีดวัคซีนเนี่ยควรจะดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง นี่ขอเทคนิคโดยตรงจากคุณหมอเลยก่อนฉีดและหลังฉีดเลยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเรื่องวัคซีนเช่นที่ตอนแรกครูครูพี่แอนบอกว่าบางคนกลัวใช่ไหมคะจริงๆต้องแนะนำอย่างนี้เลยค่ะวัคซีนจำเป็นถ้าเราสามารถฉีดได้นะคะแนะนำฉีดทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเตรียมตัวอะไรพิเศษเลยถ้าเราไม่ได้มีโรครุนแรงเช่นเพิ่งกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดสมองตีบมาเดือนที่แล้วหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยสบายมากเกือบ ทั้งหมดสามารถฉีดวัคซีนได้โดยที่ถามว่าบางคนบอกว่าได้ยินผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะแต่ว่าเมื่อเราเทียบประโยชน์และผลข้างเคียงเนี่ยเพราะว่ายังไงตอนนี้เชื้อระบาดเยอะมากแล้วเรามีโอกาสติดสูงมากนะคะยังไงประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยมันต้องมากกว่า ผลข้างเคียงแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านไปฉีดโดยที่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรพิเศษเลยค่ะแค่ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตามปกติ อันนี้มาสามารถไปฉีดได้เลยค่ะหลังฉีดเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนอีกเหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะมีไข้ขึ้นอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้เพราะอะไรเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจริงๆหลักการมันก็คือเหมือนการสอนให้ร่างกายเราเนี่ยรู้จักเจ้าเชื้อตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะให้พอเราเจอเชื้อตัวนี้จริงๆบอมเข้ามาปุ๊บเนี่ยร่างกายเราเอ้ยฉันรู้จักเชื้อนี้อยู่แล้วฉันรู้วิธีกำจัดและฉันเรียนรู้มาสักพักมันก็จะไม่รุนแรงค่ะในช่วงที่มีอาการเยอะๆก็อาจจะเน้นการพักผ่อนแล้วก็ดูแลเหมือนการติดเชื้อไวรัสทั่วไปเช่นนอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม อืม
ค่ะกินยาลดไข้ได้ถ้ามี
อืมนะคะ ทีนี้เราพูดถึงประเด็นวัคซีนกันไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเราเข้าสู่ topic หลักของเราเลยนะคะ ที่หลายๆคนน่าจะรอคอยในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของการดูแลตัวเอง ถ้ารู้ว่าตัวเองติดโควิด อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเตียงไม่เพียงพอ การรักษาไม่เพียงพอ ต้องดูแลตัวเองกันไปก่อนนะคะ มีวิธีรักษาตัวเองอย่างไรบ้าง ถ้าติดโควิดแล้วต้องอยู่บ้าน แต่ก่อนอื่นขอทราบก่อนค่ะว่าประเภทไหนของคนที่ติดโควิดที่สามารถอยู่บ้านแล้วดูแลตัวเองได้
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว เออ อย่างแรกเลยจะแทรกเพิ่มนิดนึงก็คือพอเรารู้ว่าเราติดโควิดแล้ว เช่นเราไปสวอปหรือว่าตรวจเองว่าติดแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือต้องรายงานตัวกับทางระบบทางการก่อน เพื่อเป็นการ register เข้าไปในระบบว่าฉันเนี่ยติดโควิดแล้วนะคะ ก็จะแนะนำโทร หนึ่งสามสามศูนย์ ต่อ หนึ่งสี่ นะคะ ก็อันนี้เราก็จะเป็นการ register เข้าไปในระบบ แล้วก็จะมีคุณพยาบาลเบื้องต้นที่จะช่วยประเมินว่า เอ๊ะ อย่างเราเนี่ยเป็นสีเขียวเหลืองหรือแดงนะคะ ซึ่งกลุ่มที่สามารถอยู่บ้านได้เนี่ย ก็มาเข้าคำถามที่ครูพี่แอนถามตอนแรกก็คือจะมีสองกลุ่มด้วยกันนะคะ
อืม
ที่สามารถอยู่บ้านได้ตามหลักของกรมการแพทย์นะคะ กลุ่มแรกเลยแน่นอนก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการเลย
อืมอืม
คือเราไปตรวจสกรีนของเราปรากฏว่า เอ้ย เป็นขึ้นมาแต่ไม่มีอาการแน่นอนกลุ่มเนี้ยอยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับอีกกลุ่มนึงที่อยู่ได้ก็คือมีอาการเหมือนกันแต่อาการน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงนะคะ เช่นอะไรบ้าง ก็คืออายุต้องน้อยกว่า หกสิบ ปีนะคะ
อืม
ไม่มีภาวะโรคอ้วนค่ะ ไม่มีโรคปอด โรคไตที่เป็นเรื้อรังนะคะ โรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือว่าเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ถ้าสมมติเราเป็นเบาหวานมานานควบคุมได้ดีเนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่บ้านได้อยู่นะคะ
อื
อายุน้อยกว่า หกสิบ
ม
ปี
อืม
ค่ะ ก็หลักๆจะมีสองกลุ่มนี้ที่สามารถอยู่บ้านได้ ทีนี้เวลาเราจะกักตัวที่บ้านต้องทำอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ
อืม
อย่างแรกเลยเราก็ต้องเตรียมบ้านให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น อันนี้ก็จะต้องดูว่าทางบ้านเนี่ยเราอยู่กันกี่คน ทางบ้านมีเราคนเดียวไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าทางบ้านเนี่ยมีหลายคนเราก็จะต้องดูด้วยว่าคนอื่นติดเชื้อหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นไม่ได้ติดเชื้อ ซึ่งถ้าคนอื่นยังไม่ติดเชื้อเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะค่อนข้างเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นไม่ติดเชื้อจากเรานะคะ
อืม
อย่างแรกเลยเราต้องแยกห้องออกมาห้องนึงเลยสำหรับการที่กักตัวของเราเป็นห้องส่วนตัวของเราในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะต้องบอกทุกคนว่าเนี่ยห้ามมาเยี่ยมฉันที่บ้านนะ แล้วก็งดออกจากบ้านค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย แล้วจำเป็นต้องออกจากห้อง เอ่อ บ้างเนี่ย อันนี้ก็ควรจะเว้นระยะห่างจากคนในบ้านคนอื่นๆนะคะ อย่างน้อยหนึ่งเมตรค่ะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอด เช็ดทำความสะอาดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจับเนี่ย ที่เราสัมผัสเนี่ย
อืม
ต้องทำความสะอาดตลอด รวมถึงถ้าสมมติว่าห้องน้ำเนี่ย ถ้าแยกได้นี่ก็จะดี เราควรจะแยกห้องน้ำไปเลย ห้ามใช้ร่วมกับคนที่ยังไม่เป็นโควิด แต่ถ้าสมมติในกรณีที่ เอ๊ะ บ้านเรามีห้องน้ำห้องเดียวอย่างนี้ทำยังไงนะคะ ก็จะให้ คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยใช้ห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายค่ะ แล้วก็หลังจากใช้ห้องน้ำเนี่ยก็จะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยฆ่าเชื้อนะคะ รวมถึงการที่เรารับประทานอาหารเนี่ยห้ามรับประทานอาหารร่วมกันเด็ดขาดเลย แล้วก็จานชามช้อนส้อมอะไรเงี้ยต้องแยกชุดไปเลย ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะฉันไม่ได้ทำอาหารสั่งมาจากจากในเอ่อจากในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าเวลาสั่งแล้วเนี่ยก็ให้ผู้ส่งเนี่ยแขวนไว้ห้ามออกไปรับเอง แล้วก็จนเขากลับไปแล้วเนี่ยเราค่อยออกไปรับเพื่อป้องกันความเสี่ยงของคนที่มาส่งอาหารด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่กระดาษช้อนส้อมหรืออะไรที่ทิ้งเนี่ยก็ต้องแยกทิ้งปิดฝาปิดปากถุงให้สนิทก่อนหน้ากากอนามัยทุกอย่างต้องแยกทิ้ง
ทีนี้ค่ะอยากทราบว่าถ้าสมมติครูแอนเนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วครูแอนต้องกักตัวอยู่บ้านครูแอนมี item อะไรบ้างนะคะหรืออุปกรณ์ใดๆบ้างที่จะต้องมีติดตัวไว้อืม
อ่าโอเค จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติครูแอนเนี่ยนะคะ register กับระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ ที่บอกไปตอนแรกเนี่ยนะคะเขาจะส่ง item ที่จำเป็นเนี่ยมาให้เราถึงที่บ้านเลย แต่ถ้าสมมติว่าเอ๊ะฉันกลัวมากเลยอยากเตรียมไว้ก่อนเนี่ยจะเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คืออุปกรณ์ที่ไว้มอนิเตอร์ตัวเองว่าเอ๊ะฉันแย่ลงหรือยังฉันป่วยหนักหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือปรอทวัดไข้ค่ะก็อุณหภูมิก็ถ้าสมมติว่าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็สงสัยว่าอาจจะมีไข้แล้วนะคะเราก็อาจจะวัดมอนิเตอร์ก็ได้ แล้วก็อย่างที่สองที่มีติดบ้านไว้ก็ดีก็คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
อืม
นะคะ ก็ไว้หนีบๆที่นิ้วดูว่าเอ๊ะออกซิเจนฉันเท่าไหร่ ซึ่งคนปกติเนี่ยก็ควรจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติวัดๆไปเอ๊ะได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยน้อยกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะแปลกๆหรือเปล่า
อื
นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าครูแอนเนี่ย
ม
register กับระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ ที่บอกไปตอนแรกนะคะ นี่ก็คือเขาจะส่งทั้งปรอทวัดไข้ค่ะ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วมาให้นะคะ อาหาร สามมื้อจนครบ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็มียาฟ้าทะลายโจร ยาลดไข้ แล้วก็จะได้พบแพทย์ด้วย เขาจะ assign แพทย์ที่จะโทรหา ให้แพทย์คนนี้ดูแลเราจนครบ สิบสี่ วันค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าเขาจะดูแลเราดีขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นแนวทางในการอยู่บ้านล่ะนอกจากจะมีคุณหมอดูแลแล้วเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนอกจากการทานยงทานยาเนาะเออเรื่องการนอนการดื่มน้ำหรืออะไรมีวิธียังไงบ้างรบกวนคุณหมอแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นเลยนะคะ
อืม
เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราป่วยเนี่ยเราต้องทำไงก็คืออย่างแรกเลยก็คือนอนพักนะคะ นอนพักให้เพียงพอเพื่อให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงดีที่สุดนะคะ ไม่เครียดเหมือนตามหลักสี่อตอนแรกเลยนะคะค่ะ รวมถึงต้องอย่าลืมมอนิเตอร์ตัวเองด้วยอย่างที่บอกก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เราได้ส่งมาเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้มอนิเตอร์วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามอนิเตอร์แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีมีความผิดปกติไป เช่นอยู่ๆเริ่มเหนื่อย เริ่มหอบ
อืม
หรือว่าออกซิเจนเริ่มตก เอ่ ค่าไข้เริ่มสูงขึ้นมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องติดต่อคุณหมอที่ดูแลเราคุณหมอที่เขาจะได้รับมอบหมายว่าได้ดูแลเราเนี่ยเราก็จะสามารถติดต่อกลับไปที่คุณหมอได้เลยซึ่งในระบบนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยติดต่อตรงนี้ให้ว่าว่าจะติดต่อส่งเราไปอยู่ที่ไหนต่อหรือว่าจะส่งออกซิเจนให้ถึงบ้านหรือเปล่าก็มีระบบช่วยรองรับหมดเลยแต่ว่าเราต้องเข้าสู่ระบบนี้ให้ได้ก่อน
อ๋อ อ๋อ อ่าก่อนอื่นก็คือ
นะคะ
you ต้อง register เอาง่ายๆคือ you อยากให้เขาช่วยเหลือ you เนี่ย you ก็ต้องให้เขารู้ก่อนว่า you มีตัวตน อย่างนี้ละกันเนาะว่าเอ้ยฉันฉันป่วยอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลฉันด้วยเข้าระบบปุ๊บทุกอย่างตาม step เลยนะคะ ต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าแล้วอย่างเงี้ยคุณหมอก็ดูแลคนที่เขาเป็นเป็นโควิดอยู่อะเนาะดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านมีสายเข้าบ่อยไหมคะ
ค่ะ ค่ะระบบเนี่ยเขาก็จะ assign ให้รันเลขมาแล้วเราก็รับคนไข้ซึ่งคนไข้ที่รับอยู่ในมืออะค่ะทุกเช้าเราก็จะติดต่อเขาไปสวัสดีค่ะเอ่อวันนี้คนไข้อาการเป็นยังไงบ้างนะคะมีเหนื่อยหรือว่ามีไข้ขึ้นบ้างไหมคะเอ๊ยยาต้านไวรัสที่เมื่อวานสั่งไปให้ได้เรียบร้อยยังเอ่ยโอเคนะคะเดี๋ยวขอถามข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิร่างกายวันนี้ค่าออกซิเจนปลายนิ้วนะคะแล้วก็ค่าชีพจรโอเคค่ะเยี่ยมเลยอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อไปใหม่หรือถ้าสมมติว่ามีปัญหาอะไรหอบเหนื่อยไม่สบายอะไรสามารถติดต่อคุณหมอที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะโทรมาได้ตลอดเลยนะคะค่ะวันนี้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะสวัสดีค่ะซึ่งซึ่งอันเนี้ยเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการแพทย์ที่จะลงทะเบียนมาช่วยเพิ่มมากๆเลย
อ๋อ คุณหมอไม่เพียงพอนะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ แล้วแบบเอ้ยฉันรู้จักเพื่อนฉันเป็นหมอพี่ฉันเป็นหมอนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันแนะนำต่อๆกันไปนะคะ เผื่อว่าคุณหมออยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือครูแอนยังเห็นเป็นข้อโต้แย้งกันอยู่ในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็คือเรื่องของฟ้าทลายโจร อยากจะฟังจากปากคุณหมอเลยว่าคุณสมบัติของฟ้าทลายโจรสมุนไพรไทยเราเนี่ยค่ะ มันมีส่วนช่วยในการป้องกันหรือว่า ฮีลเราจากโควิดด้วยไหมคะ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเอ่อออกตัวก่อนไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญคือไม่ทราบเรื่องกลไกชัดเจนแต่ว่าในกลุ่มคนไข้ที่สมัครผ่านหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยนะคะทุกรายก็จะได้ฟ้าทะลายโจร
อืม
ค่ะเป็นเป็นการรักษามาตรฐานของของปัจจุบันในตอนนี้ของของระบบของเรานะคะซึ่งถามว่าฟ้าทะลายโจรเราไปซื้อตามท้องตลาดได้ไหมหรือว่ากินยี่ห้อไหนก็ได้ได้ไหมเนี่ยต้องไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าใน list ของที่ของระบบเนี่ยนะคะมันจะมีบางยี่ห้อเท่านั้นที่สามารถรับประทานได้ในส่วนของฟ้าทะลายโจรแล้วก็จะต้องมีขนาดของสารที่จะเป็นตัวออกฤทธิ์เนี่ยพอเหมาะด้วยนะคะค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำว่า ไม่ควรซื้อรับประทานเองนะคะ แต่ว่าหมั่นตรวจเช็คว่าเราเป็นโควิดโควิดหรือยังนะคะ ถ้าสมมติเป็นก็ register ผ่านระบบนี้ได้เลย เราก็จะได้ยาฟ้าทลายโจรตามมิลลิกรัมที่ถูกต้องไปกินอยู่แล้ว
อ่าโอเคทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้สำคัญมากต้องแชร์ต่ออีกแล้ว <laughs> นะคะ ถ้าเราติดแล้วนะคะ ถ้าเราติดแล้วเราควรที่จะ register เพื่อเข้าระบบก่อน เพื่อรับการดูแลอย่างถูกต้อง ทีนี้อยากสอบถามค่ะว่าแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดโควิดไปแล้วต้องโหลดอะไรอ่ะเออหนึ่งสามสามศูนย์โทรไปไม่ติดมีแอปพลิเคชันให้ register ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ ก็นอกจาก หนึ่งสามสามศูนย์ ที่ ที่เราจะโทรไปเป็นหลักแล้วเนี่ย ก็อาจจะ register ผ่านระบบของเว็บ ไทยแคร์ได้ อันนี้ก็จะ register ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน ทุกอย่างเลยรวมถึง grading ด้วยว่าเราเนี่ยเป็นเกรดเขียวเหลืองแดง เกรดไหน ซึ่งถ้าเป็นเกรดเหลืองแดงเนี่ย ก็จะมีทีมที่จะคอยช่วยหาเตียงด้วยนะคะก็สามารถ register ไว้ได้ทั้งสองระบบเลย
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนทำตามขั้นตอนนะ พี่แอนและคุณหมอฝ้ายเนี่ยก็จะพยายามเป็นกระบอกเสียงให้ช่วยกระจายช่องทางนะคะว่าถ้าติดถ้าเสี่ยงถ้าอยากตรวจถ้าอะไรยังไงต้องทำตามขั้นตอนแบบไหนมีช่องทางไหนบ้างที่เราสามารถติดต่อคุณหมอได้แล้วก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้นะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันแท็กเพื่อนๆมาดูคุณพ่อคุณแม่ต้องรับรู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่มีสิ่งนี้รองรับอยู่นะคะคุณหมอมีช่องทางไหนที่อยากจะฝากไว้ไหมคะ
ส่ง ค่ะ ก็จริงๆเป็นจักษุแพทย์นะคะ หลักๆเนี่ยให้ความรู้เรื่องจักษุอยู่ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง Twitter เป็นหลักนะคะ
ใครก็ตามนะคะที่อยากจะไปติดตามคุณหมอเพิ่มเติมเผื่อว่าคุณหมอมีข้อมูลอะไรที่จะแชร์ให้พวกเราได้อ่านได้ติดตามกันเนี่ยก็ไปติดตามใน Instagram ก็ได้ใน Twitter ก็ได้นะคะหรือว่าใน Facebook คุณหมอก็ได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ข้อมูลกันไปเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่เข้ามาแชร์ข้อมูลให้กับพวกเราขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ